สวัสดีครับ ผมนาย Teem Chatchai เรืองสกุล รหัส 034 ชั้นปีที่ 3 หมู่ 2 วันนี้จะมาร้องเพลงมุมอะไรนะ มุมอะไรเอ่ย เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
จะเป็น
มุมอะไรนะ มุมอะไรเอ่ย มุมมีหลายรูปแบบ เรามาจำให้ขึ้นใจ เฮ้ มุมอะไรนะ มุมอะไรเอ่ย มุมมีหลายรูปแบบ เรามาจำให้ขึ้นใจ มุมแหลม มุมแหลม มุมแหลมแหลมจังเลย มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 90 มุมฉาก มุมฉาก มุมฉากไม่เอียงเลย ตรงเป๊ะตั้งฉากเท่ากับ 90 มุมป้าน มุมป้าน มุมป้านใหญ่กว่าเดิม มากกว่า 90 แต่น้อยกว่า 180 มุมตรง มุมตรง มุมตรงตรงแบบเป๊ะ เหมือนเส้นยาวเท่ากับ 180 มุมกลับ มุมกลับ มุมกลับอย่าสะใจ มากกว่า 180 น้อยกว่า 360 มุมอะไรนะ มุมอะไรเอ่ย มุมมีหลายรูปแบบ เรามาจำให้ขึ้นใจ เฮ้ มุมอะไรนะ มุมอะไรเอ่ย มุมมีหลายรูปแบบ เรามาจำให้ขึ้นใจ
เดินเหรอ เดิน เดิน เดิน